สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ คลิปนี้ค่ะจะนำเสนอข่าวของเรื่องของการท่องเที่ยว โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้จัด road Show ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อหวังดึงนักท่องเที่ยวทั้งภาคอีสาน ที่ห้องน้ำโสมโรงแรมเซ็นทรัลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อุดรธานีนายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานส่งเสริมการขาย road Show สีสันตะวันออก ซึ่งจัดโดยชมรมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรี และผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดชลบุรี ร่วมกับกลุ่มยุทธศาสตร์จังหวัดภาคตะวันออก และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคตะวันออก การนำ road Show มาจัดแสดงในครั้งนี้ ได้นำผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว โรงแรมและสินค้าโอท็อปจากจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มาประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดในภาคตะวันออก ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวในกลุ่มเป้าหมายจังหวัดขอนแก่นและอุดรธานี ไทยซอยไทยกินของไทยใส่ของไทยเที่ยวเมืองไทยรวมใจประหยัดเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ